สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาเยียะข้าวคลุกกะปิเนาะ ของกิ๋นตี้สมศรีชอบตี้สุดก็คือข้าวคลุกกะปินี่แหละ ก่อนอื่นก็เอากะปิกับข้าวไปคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นเนาะ สูตรใผสูตรมันเนาะ อันนี้คือสูตรสมศรี <laughs> ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักอีกะ นี่กะสมศรีก็เอากะปิลงไปผัดกับน้ำมันก่อนเนาะ ผัดกับน้ำมัน แล้วก็เสร็จแล้วก็เอากระเทียมใส่เจ้า อันนี้คือสูตรสมศรีเน่อ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักอีเนาะ ผัดกระเทียมหื้อหอมเลยเจ้า แล้วก็เอาข้าวลงไปผัด ข้าวตี้หมักกับอัน ข้าวตี้กวนกับกะปิตะกี้เนาะ เอาไปผัดเลยเจ้า ในข้าวนี่ก็จะใส่น้ำตาลกับชูรสไปหน่อยนึ่ง ใผชอบก็ใส่ ใผก็บ่ชอบก็บ่ต้องใส่ สมศรีก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึง แล้วแต่คนชอบคนมักเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า เอาง่ายๆ นี่เจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า มีคนถาม สมศรีทอดป๋าจะใดหื้อมันกรอบ <laughs> สมศรีเอาเข้าตู้อบเลยค่ะ ผมหน้าม้ามันยาวสักเตื้อ สมศรีรำคาญก็เลยมัดผมจ๊อกเอา ข้าวคลุกกะปิเจ้าวันเนี่ย เหม็นสามบ้านแปดบ้าน ทอดป๋าเก๋มมันต่างหาก <laughs> กะปิก็จะมีนี่เนาะ หอม หอมแดงเนาะ มะม่วง ถั่วฝักยาว พริก อาหารโปรด อาหารตี้สมศรีชอบตี้สุดก็คือข้าวคลุกกะปิ วันนี้มีหมูหวาน สมศรีบ่ได้ลงไปซื้อ อากาศมันแบบ แต่จะใดเดี๋ยวก็ต้องลงไปซื้อของกิ๋นหื้อลูกๆ เอาปะปนกั๋นไปเลยเจ้า สูตรใผสูตรมันเนาะ อันนี้สูตรสมศรีเนาะ พริกเจ้า
You see it three times.
ม่วง
Just go on the other side of super books. That way.
You like to go there because he have animal there.
Yeah.
เหมาะขนาด หอมแดง What time you go scat? เนาะ กับม่วงดิบ ข้าวคลุกกะปิมันต้องกับม่วงดิบ ถึงจะลำ You smell something ไหม
Yeah, not so much.
Not so much. สมศรีผัดกะปิ <laughs> คุณสามีบอกนัก เหม็นนัก <laughs> ชัวร์เหรอ
Yes.
โอเค thank you นะ บอกป้าหมาไปเดินมา สมศรีผัดกะปิ ก็เลยถามว่ามันได้กินอย่างไร <laughs> เราได้กินอ่ะ ได้กินนัก ฉันก็ยอมเธอเลยเนาะ เธอก็ยอมเมียทุกอย่าง ผัดกะปิสามบ้านแปดบ้าน <laughs> ทอดปลาเค็มหัน ปลาเค็มอันนี้เนาะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สมศรีก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์สมศรีจิมเนอร์ ขอบคุณเจ้า ฝากติดตามเฟซบุ๊ก เอ้ย ยูทูบจิมเนอร์เจ้า จื่อเหมือนกั๋นนั่นแหละ Sirinthip สมศรี ชีวิตต่างแดน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้า